Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Rules are simple. You have fifteen minutes to acquire as much goodies as you can. One wrong step, though, and you better start running. It's a kill box, not a gift box.
สี่ร้อยเป๊ะเลยสวัสดี
ผีลงแจ้งกูด้วยเดี๋ยวออกไม่ทัน
เออรีมูฟล็อกไม่ได้
Pickaxe Advanced สี่ร้อยเป๊ะเลย
มาสี่ร้อยเป๊ะไม่ได้อะไร
อะไร
ขุดเร็วขึ้นเหรอหรือได้เยอะขึ้น
ไวฟ็อก
ไม่ขุดเร็วขึ้นน่ะแหละ
ขุดเร็วขึ้นเฉยๆไม่ได้ได้เยอะได้อะไร
อืม
มันก็ปล่อยมัน
หาซับใน
ไม่เผื่อแบบเวลาซื้อไปแล้วก็คำนวณว่าต้องใช้เท่าไหร่กี่อันกี่อันไง
ของกูตุนมาอย่างเดียวอะ
อันหนึ่งสี่ร้อยอ่ะ
อืม
ตุนไว้เลยแม่ง stamina หมด
เออตุนเก็บไว้ อ๋อจะเหลือไว้เหรอ
อืมจะเหลือ stamina ไว้เผื่อหลอมเผื่ออะไร
<laughs> ผมว่าขุดไปหลอมไป
หมด หมดก็ไว้อย่างอื่นแม่ง
กินกินไม่แบ่งท้องเสียนะ
อืม
ขุดเสร็จนอนแล้วก็หนีไปทำอย่างอื่น
เดี๋ยวตอบแบบดีกับแบบ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้อง
นี่สกิลยัดแม่งเลย
อัพอาวุธขั้นสองอะ เป็นอาวุธเวอร์สี่สิบอะ
ขั้นแรกมันใช้เท่าไหร่หนวดสิบสิบห้าสามสิบอันใช่ไหม
สามสิบ
เธอรู้บ้างไหม
The Kill Box is brought to you by the Tech One
ไป ที่ฉันกัน
โอเค
Corporation.
กันมา
It's getting a bit boring.
ดี
จะดีลงรายวัน
Here,
ไปยัง
have a bit of entertainment.
ลงไปแล้ว ลงเมื่อกี้แหละ
เนาะ
พาลงนี่หน่อยดิ
วิ่งมาวิ่งมา วิ่งถอยไป
พาลงคอแซหน่อยดิ
พอแต่พอแต่ธรรมดา
ถอยออกมาถอยออกมา
พอแต่ธรรมดาไม่ใช่พอแต่เยอะ
เออมันให้ลงตั้งเก้าครั้ง
เก้า
วิ่งวนมา
เลสอะไรวะน่ะ
หืม
เวสอะไร
เควส
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าห้องแบบนั้นดิ
นี่ เควสไอเนี่ยอะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
ไป
เวสพาร์ท
เควสพาร์ทอะเออ
เครื่องคอแซงเดียวเลย
ฟันหรือฟันนะ
แต่มันดีอย่างที่ตรงอะไรนะ
ทำ quest ด้วยเหรอ
ยากระดับ
quest พาร์ททำด้วยเหรอ
ทำดิ
ไม่เคยทำเลยอะปล่อยแม่งดื้อๆตลอดเลย
เอา
ของฟรีมันก็ยังแจกดีอยู่นะมันก็ยังได้แบบใบบูปินสุ่มอันเนี้ย
ไม่เอาของ
นี่ก็ได้ได้เนี่ยสุ่มปากมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ขอไม่ได้เหรอรถบัสอะ
quest
มาเดี๋ยวเดียวเลยลั่น
เคลียร์ dungeon
ล่างมอไปไม่ได้เนี่ยปิโกะเยอะ
ผมลองคำนวณแล้วว่าถ้าผมทำตอนนี้ใช่ปะน่าจะได้ถึงเวลประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่า
เคลียร์ dungeon พีระมิดเย็ดเค
แล้วเดี๋ยวค่อยเติมไปอัพซื้อเวลแต่
อืม
ไม่เท่อะอันเนี้ยแบบมันเป็นเก้าอี้ลอยได้แบบมันยังไงไม่รู้อะ
อ๋อมันรีได้ด้วยเหรอ
เออ
การแข่งขันตกปลาทำการตกปลาแค่ตกปลาก็ได้ใช่ไหม
มั้ง
มันจะให้ตกได้เก้าครั้ง
อ๋อ quest นั่นไง quest รายวันที่ได้เหรียญอะ
And you just officially blew it. Your mother would be ashamed by your pathetic performance.
ถ้าตกได้ อยู่ในอันดับแบบ หนึ่งถึงห้าสิบมันก็จะได้ของ
It's getting a bit boring.
ถ้าไม่ได้อะ
ไม่เคยหวังเลย
Here,
ถ้าไม่ติดก็ไม่ได้ก็เอาไปส่งก็ได้แค่สิบ
have a bit of entertainment.
อุ้ยโดนบล็อกพอแล้ว
ถ้าติดเท่าไหร่อ่ะสิบเอ็ดตั้งแต่สิบเอ็ดถึงห้าสิบมันมีมันได้นี่มั้งเบ็ดออโต้อะ
เดี๋ยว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  แหลกมันลงที่ไม่ได้เลย
จะได้อันดับสี่หก
ไม่เคย สุ่มลอตเตอรี่ยังถูกง่ายกว่าอีก
มามาออกแล้วอ่ะ
แหลกมาก
ใช่
ไม่เคยถูกเลยเว้ย
ผมได้ผิดไปสองตัวไอ้ห่าโคตรโหด
อย่างน้อยก็สองตัวตัว
ได้มากสุดรางวัลที่สามอ่ะตอนนั้น
ต้องทำไงถึงถูกไม่เคยถูกเลยอะครับ
ตั้งแต่บวกสามแล้วชาดี
สามอะไรเพิ่งบวกหนึ่งนี่เพิ่งจะได้บวกสองเนี่ยอาวุธเนี่ย
โอ้อาวุธผมยังไม่บวกสองเลยและบวกอาวุธฟ้านั่งสิบสองก้อนอ่ะโคตรจุก
ไม่ก็ได้มาก็บวกไม่ได้ก็ไม่บวกแค่นั้น
ผมบอกถ้าเล่นเรื่อยๆเล่นฟรีนะเอาเล่นวุธขาวไปดีกว่าอัพไปเรื่อย
เล่นข่าวนั่นแหละ
ๆไอ้อัพขั้นมันก็แรงนะ
เล่นเรื่อยๆเล่นฟรี
แล้วเดี๋ยวพอหลังๆเราแบบว่ามีทุนเราก็ค่อยมาเปลี่ยน
อืม
ชาดีพาลงหน่อยแล้ว
ลงอ่าง
ก็
นี่ไม่รอเอาผมนอนก็ได้ไปลง
อะไร
ลง
แต่ห้ามเกิน
คน
ลงไหน
คนละเซิร์ฟ
ห้ามเกินตีห้า
ลงไหนนะ
คนละเซิร์ฟ
อ๋อเท่านู้นนะ
ลงไหนนะอ่างอะเหรอ
ลงอ่างอืมใช่ทุย
โอเคโอเคสิบห้าจบก่อนแล้วเกี่ยวกับอะไร
เอนแชนมันคือออฟแมวเหรอ่ะ
อืม
กูฟวยฟวยฟวย
ทำก็ได้ว่าภารกิจตกปลา
ฟวยห่วยฟวยได้เหรียญนะนั่นตั้งยี่สิบชาดีไม่ ทำ
I'd like to inform everyone that we are upgrading Killbox systems with improved acoustics and flood training.
มาจะ ได้อะไรหมุนสิบครั้ง
They say the more the
เราจะมาติดชุด
ทำอะไร
merrier.
กัน
เอาอาวุธเผา
So let's take it apart.
ถุย
ได้ฟ้าเยอะมันก็โอเคไปย่อยครับได้เพิ่มได้ขาวก็เกลือนั่นแหละ ลอยไว้เลย
มา
ไหนดูดิ
มีอยู่ ร้อยสิบเก้า
<coughs> เอ้ยยังไม่ได้ทำ quest ไอ้นี่เลย
อ่ะ
โอซีอะไรนั่นแหละ
โอกาสเท่าไหร่วะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เยอะอยู่นะ แต่ จะได้อะไรน่ะอีกอีกเรื่องหนึ่ง มาหมุน
อืม <chuckles> วงล้อแห่งการต่อสู้
ตึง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 
เฮ้ยมันมันออกมาหมดตู้เลย
ก็สุ่มสิบไง
มันก็ต้องได้ของดีบ้างดีวะมันออกมาหมดตู้เงี้ย
อืม
ปาบเหี้ย
อ่าไว้แล้วหนึ่ง
โอ้โห
ปาบ ปาบ
ดาวสองก็ยังได้ฟ้าอยู่
เฮ้ยขวานว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยสะท้อนลืมดู มัวแต่ตี เมืองทอง
เปิดไม่ให้หมด
อืม
โอ้โห
ขาหนึ่ง
เกลือ
ไม่ได้หอกเล่นหอกเลยฮะ
อีเลิฟมีพี
เออ เอออันนี้ใส่เอ
ไม่ได้
ไนท์ใส่เอ
ก็ได้อยู่เลยทูแฮนก็เล่นได้อยู่นะ
เจเย็น
ก็มีใส่อยู่ไง
อืม ออกมาของรันยี่ห้า
อันนี้มันของดันแหละ ยี่สิบห้า
อืมต้องเปิดสี่สิบถึงจะ
อันนี้ขายได้ไหมขายไม่ได้ไอ้เวน
ไม่ได้ ไปย่อยให้หมดเลยเว้ย
กำลังได้เซตใหม่
Prisoner safety is a standard we care for deeply in Tech one. It's
มาลงยังคอแซ
getting a bit boring. Here, here, have a bit of
ชวนเลย
ครับ
entertainment.
โอ้โหผมตายคนเดียว damage แม่งช้าเลยเฮีย
ปิด ปิดไลฟ์
ร้อย
ปิดไลฟ์อะไรอะไร หาตัวไอ้นี่อยู่ ตัวไหนที่มันให้ลงดัน โอ้ได้สิบสองเลยเหรอ อันหนึ่ง
เอออ๋ออะไรวะไม่ตีเฉยเลยตัวกู
ใช้ไปร้อยอันได้กลับมาสามสิบเจ็ด น้ำตาจีไหล
ปะ ไม่มีอะไรละ มีมั้ง
เบอร์โทรน้องน้ำแข็ง
ไป
อืม
Ew,
ใช่
ไหนลองเปิดดู ดิ
what is that smell? Did you fart again?
เอาเหรอ
I sure hope you brought a gas mask.
เบอร์โทรน้องน้ำแข็ง
พี่วีอยากได้นะถ้าถ้าน้องน้ำแข็งฟังอยู่นะครับ
เบอร์ผัวหนูไหมครับพี่
หาแต่ หาแต่ตีนให้กูเหรอเนาะ
เอาเบอร์ผัวหนูไหมครับพี่
Thirty seconds left.
เฮ้ยเราก็หวังอยู่แหละวีเรารู้ เราทำเพื่อนนาย
ผมรักลูกรักเมียแหม
Roses are red, violets are blue.
ไอ้เหี้ย
เราทำเพื่อนนาย
ออกสื่อแล้วทำ
Here come the
เลยนะ
เป็นรักลูกรัก เมียปะโถ
lasers to cut you in two.
แพ็กเกจแพ็กเกจแม่งจะยี่สิบลูกแล้วมั้งเนี่ยป่วย
สอง
ดีวันนั้นบอกจะ